ศาลา
เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกคันหนึ่ง
ที่ทาง คณะกรรมการโรงเรียนได้จัดเตรียมเอาไว้เพื่อที่จะทำพิธี
น่าจะ เป็นรถเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ปั่น
อาเชิญครับท่านผู้ใหญ่น้อยภักดีท่านผู้ช่วยทั้งสามหมู่บ้านท่านสมาชิกทั้งสามเขต
ปั่นไฟนะครับปั่นไฟ โดยการติดไดเพิ่มนะครับ
และก็คณะกรรมการทางสาทุกท่านนะครับ ท่านผู้อำนวยการธารินีมั่นคงพร้อมด้วยคณะครูบาอาจารย์ทุกท่านเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ จะทำพิธีมอบนะครับท่าน
ชุดที่จะแบกปูนนะครับเตรียมพร้อมเลยนะครับผู้ชายนะครับที่จะแบกปูนนะครับ วันนี้ไม่อนุญาตให้สายบุญช่วยแบกนะครับ เพราะว่าทุกคนเปียกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำให้ปูนเปลือยนะ
ถ้าพูดถ้าพูดถึงเรื่องแบกเนี่ยผมหนีก่อน
ทำไมนะครับ
โอเล่หน้าใหญ่มาก
ไปให้น้ำวัวโอ้ยเฮ้ยต้องตึกโก้ในใบซองเลยเป็นบ้านโอตึกโก้ดีเออ
ยังแย่นะ สตาฟสตาฟเจอกันที่เต็นท์ด้วยนะครับ
ปั่นไฟมาใช้เป็นปรีกับตัว power amp นะครับ
ท่าน อาจารย์ปิยะท่านเต็มท่านพงศ์
ครับเรียนเชิญท่านคณะครูนะครับด้วยความเคารพนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านทั้งสามหมู่บ้าน ท่านคณะกรรมการสถานศึกษา แล้วก็ พร้อมด้วย ท่านผู้นำนะครับที่ไม่ได้นามทุกๆท่านนะครับลืมบอกว่าไงกล้องห้วยไร่โอ้โห
ไม่เนี่ยลือดาวลือดาวโกน้อย ขออนุญาตใครที่อยู่ฝั่งโน้นเห็นมือผมไหมครับ ได้ยินเสียงผมไหม ท่านใดที่
ไก่ไก่ได้ยินนะไก่
ท่านใดที่แขวนป้ายสตาฟนะครับให้เดินออกมาที่เต็นท์นะครับ ทุกท่านเลยนะครับที่แขวนป้ายสตาฟอยู่ในคอนะครับเรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับทุกคณะทุกชมรม เอาเส้นครับเอาเส้น
อยู่แต่พอไม่เยอะมาเนี่ย ไม่ลอย น่าจะถึงใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวไปดูอีก อีกโซนนะครับ
อ้าวสุดยอดเลยสัญญาณ